จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ <laughs> ออกมาเล่นกันไหมเด็กๆวันนี้ หืม <laughs> ยังกำลังทำท่ากล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ สวัสดีนะครับหนำเลี๊ยบนะครับ กับชาโคเปนนะครับ หืม แอวออกมาเล่นไหมครับวันนี้อ่าออกมาแล้ว โอเค เด็กๆก็สบายดีนะครับ กินได้ครับ กินอาหารเปียกได้ อาหารเม็ดบ้างนะครับ ตามปกตินะครับ ขับถ่ายได้นะครับ สุขภาพแข็งแรงดี น่าเริงออกมาก็เล่นเลยฮะดู น่ารักนะครับ แล้วก็เริ่มปล่อยเขา มาวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ขอโทษที วันที่สามไหมสามหรือสี่จะไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็มีแมวที่กล้าปล่อยกับเขาได้คือเบลล่านะครับ เบลล่านี่ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ทำอะไรน้องนะฮะ แค่น้องอย่าไปแจ้เขาก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักเชื่อว่าเดี๋ยวจะเข้ากันได้เองนะฮะ เพราะชินกลิ่น แล้วก็มีแค่มีมีพี่ปลาทูนะครับที่ดีขึ้นโดยรวมแล้ว ขู่น้องน้อยลงชัดเจนเหมือนกันครับ ก็ทิศทางไปในทางปกตินะครับ ก็นี่ก็จะเป็นพรุ่งนี้ก็จะครบ หนึ่งสัปดาห์เนาะ วันนี้คืนวันเสาร์น้องมาเมื่อวันอาทิตย์นั่นนะครับ ก็เป็นไปตามปกติ แล้วก็ เชื่อว่าสักอาทิตย์ที่สาม สองสามเนี่ยเชื่อว่า น่าจะ ชินกับแมวทุกตัวที่นี่มากขึ้น แล้วก็น้องน่าจะได้อยู่อิสระข้างนอกมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ผมก็จะพยายามมอนิเตอร์ดูความเหมาะสมอีกทีนะครับ สวัสดีแม่ขิมด้วยนะครับ ชาโคเปนกับ หนำเลี๊ยบสบายดีครับ เล่นกันเดี๋ยววันนี้ก็ถ่ายคลิปให้ดูสั้นๆไปก่อนนะครับ ดู เดี๋ยวดูวันนี้จะขึ้นกำแพงแมวหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็เล่นเล่นกัน โอ้ก็เป็นชั่วโมงอะฮะที่ให้อยู่ข้างนอกอะเนาะ แล้วก็ ไม่กลับเข้ากรงเลย อ่าแต่ว่าก็น่ารักครับจังหวะที่เราเอาเข้ากรงเขาก็ไม่ได้วิ่งอะไรออกมาเหมือนเขาก็โอเคละเล่นตามภาษาแมวเด็ก ครับ แล้วก็จะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงกำแพงแมวนั่นแหละฮะอืม เนี่ยมีแมวเด็กในบ้านแล้ว สร้างบรรยากาศสนุกสนานนะครับ กัน เด็กนะครับ เล่นด้วยสำรวจบ้านไปด้วยนะครับ ดูหาก็ถือมา ไปอยู่ที่ฉันเธอ ฮะ ปีนป่ายไปเรื่อยเลยเอ้า อ่า ทักทายทักทายค่ำๆอืม อืม อืม นี่เล่นนี่ไหมไม้ตกแมว สนใจสนใจแต่ยังไม่กล้าสนใจสนใจแต่ยังไม่กล้า โอเคครับ สวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ